เราตอนนี้เฮามาสู่บ้านพักของท่านอยู่ที่หลัก52เช่นเก่าเช่นเคยเนาะย้ายบ้านพักใหม่
เช่นเก่าเช่นเคย
เช่นเก่าเช่นเคย
ที่จริงก็บ่อยากพักอยู่บ้านเก่าหั่นแหละเนาะ แต่ว่ามีคนอยากให้เฮารีวิว มารีวิวนี่
แม่น มารีวิวห้องพักให้เพิ่น
ห้องพักต่อดอกจำปา ย้ายเข้ามาจากจำปา
แม่น เฮามาจากแดนจำปา เฮาก็มาเฮือนพักดอกจำปา โอ้ นี่แถวนี้แม่นเบิด อยาก เฮาจะได้ชั้นหนึ่งสินะ บ่ต้อง
ใช่ ห้อง
จักไปถามมันก่อน ไปถามมันก่อน
ชั้นหนึ่ง
ถามราคา สบายดี เป็นห้องพักเนาะ
แม่น
คืนเท่าไหร่
มัน 150,000 120,000.
150,000 120,000.
150,000 เด้ เฮือนใหญ่เนี่ย เฮือน
บ่ ตัวนี้ 120,000 บ่
แม่น เฮือนใหญ่นี่ 120,000.
นอนจัก 3 คืนบ่หลุดเนี่ยบ่
ฮะ
3 คืนหลุดบ่
บ่ ค่าไฟมันแพง
ค่าไฟมันแพง เอา เมื่อคืนนี้ไฟดับก็ดับอยู่บ่
ดับบ่
แสดงว่าดับเบิดติคืนนี้
ดับหมด
อ๋อ มีไวไฟยังครบบ่
ไวไฟใช้บ่ได้เลย
บ่ โอ้ ตัวนี้ที่แล้วเนาะ
เบิ่งบ่ได้ ไวไฟใช้บ่ได้
บ่ เอ้า เดี๋ยวไปก่อนซั่นนะครับ เบิ่งมีไวไฟก่อน จะค่อยว่าใหม่เด้อ บ่มีไวไฟ บ่มีไวไฟ เออ มันเป็นแบบข้างในแบบแขกมันบ่มีอะนะ แขกมันบ่มี แต่ว่าเขาก็มีเงินมาลงทุนเนาะ คันสิว่าแล้วก็ดี แต่แขกมันบ่มี
บ่มี บ่มีวีฟี
แม่น
โอ้ บ่มีวีฟี
No Wi-Fi <laughs> No Wi-Fi ข้อยก็ว่า
แม่น ก็แม่นแต่ว่า
เออ ก็แม่นแหละ วีฟี บ่มีวีฟี ข้อยก็เลยบ่จักสิว่ากัน เฮามันเวียก เฮามันเว้าถึงว่ามันต้องได้มาโปรโมทเนาะ
เออ ต้องได้ใช้วีฟี
มันต้องใช้วีฟีในการ <laughs> อันนั้นโปรโมท
ถือบ่ได้ว่าผิด
เออ ก็วีฟีนะ มันเขียนนะ ภาษาฝรั่งก็วีฟี
เพิ่นว่า ห่วย ก็ได้ข่าวว่าจะมาอุ้มเด็กน้อยมายืนกวักให้พ่อแม่ก็ดูโหดเลย
เอาขึ้นรถมาเซยว่ะ
ไปอนาคตของชาติได้ฮะ อนาคตของเป็นนักธุรกิจ
แม่นแล้ว
นักการหมอกการเมือง นักอันนั้น ຢ່າລືມວ່າເຮົາມີໂອກາດໄດ້ພົວພັນວຽກງານນຳແລ້ວ ຈັ່ງໃດລູກຫຼານ
ແມ່ນແລ້ວ.
ເທື່ອມັນຈື່ເຮົາໄດ້ ວ່າເຄີຍເຫັນລາວຢູ່ນະໂພນໂຮງແຕ່ເຮົາຍັງນ້ອຍ ລາວເຄີຍໂບກມືທັກທາຍ ສົ່ງຍິ້ມທັກທາຍສະບາຍດີ.
ມັນຕ້ອງຝາກຝັງໄວ້
ເປັນແຮງໃຈເຮັດໃຫ້ຂ້ອຍແຕ່ຍັງນ້ອຍ. ຍ້ອນວ່າຜູ້ໜຶ່ງລາວເຫັນວ່າຂີ່ລົດແລ່ນຄັນນັ້ນຄືຈັ່ງວ່າເທ່ໆ ກໍເປັນຄວາມຝັນ ເປັນໄອດອລຂອງເດັກນ້ອຍຜູ້ໜຶ່ງ.
ຂ້ອຍກໍຢາກເປັນແບບນັ້ນ.
ກໍຢາກເປັນມື້ໜຶ່ງ ໃນມື້ຈຸດໜຶ່ງ ກໍຈະມີຄວາມຕັ້ງຈິດຕັ້ງໃຈໃນການມາຮ່ຳມາຮຽນ ຝຶກຝົນເຈົ້າຂອງເອງຢ່າງໜັກ ຍາມນອນບໍ່ໄດ້ກິນ ຍາມກິນບໍ່ໄດ້ນອນ.